กันอยู่ ยังมีคนคุยกันอยู่ ยังมีคนคุยกัน ยังมีคนคุยกัน ถ้ายังมีคนคุยกันอยู่พระอาจารย์จะรู้สึกเสียใจ กับ ลมปากของพระอาจารย์ที่พูดไปพระอาจารย์ไปไล่หมายังมีประโยชน์มากกว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์พวกเราไม่ควรไม่เคยที่จะอยากรับอยากฟัง แล้ว มันจะมีสาระอะไรในชีวิตของเรา นักเรียนทุกรูปครับ สังเกตดูนะ ห้ามเสียงดัง ดูได้แต่อย่าเสียงดังนะครับ มันมีโจรอยู่สองคน โจรทั้งหมด3คนจะมีอันนี้
ว้าว เราทำความคุ้นเคยกับนิวจินก่อน
คนนี้ นะ
ไปเถอะ ไปเถอะเดี๋ยวก่อน ใช่ คุ้นเคยกับมันแล้ว อยากได้ปราสาทสำหรับจับ ถ้างานนี้สำเร็จ แกซื้อปราสาทส่วนตัวได้เลย ย่า
ไปขโมยมงกุฎ ของเจ้าหญิง
โอ้แพ้อากาศเหรอ ใช่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยเดี๋ยว นึกภาพฉันอยู่ปราสาทส่วนตัวได้ไหมเพราะฉันนึกออกอยู่แล้วโอ้เกิดเรื่องเยอะแยะนี่เพิ่งจะ8 โมงเช้าเองรู้ไว้เลยวันนี้แหละเป็นวันสำคัญมาก
แล้ว ประกาศจับนะครับประกาศจับ
มา
ไอ้นี่บอกมัน เอาลูกเรามาประกาศจับเราได้ยังไงนะแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้
นี่แย่แล้วอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะนี่มันแย่จริงๆ
แย่จริงๆเพราะอะไรครับ
ว่าจมูกฉันไม่เหมือนเลย
ว่าจมูกฉันไม่เหมือน ยังเป็นห่วงความหล่อของตัวเองอยู่นะจะตายอยู่แล้วนะ
ใครสนล่ะพวกแกก็พูดง่ายนะสิ รูปพวกแกหล่อดีกว่า
ยังเป็นห่วงความหล่ออยู่
เดี๋ยวแกจะต้องเอากระเป๋านั้นคืนมาให้ได้นะ
สังเกตดูม้าตัวนี้นะครับเป็นม้าอาชาไนยเป็นม้าของเจ้าเมืองนะครับเป็นม้าที่ฝึกดีมาก เป็นม้าที่ฉลาดที่สุด กำลังบอกเพื่อนๆว่าตามจับให้ได้บอกม้าด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ
แกยอมมาแน่ใช่ไหม
ดูหน้าม้าดูหน้าม้าครับ ได้มาแล้วสบายใจคือไปอย่างเร็วเราต้องไปอย่างเร็วเพราะม้าตัวนี้เป็นม้าที่ฝึกดีแล้วเราต้องเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไป อ้าว อ้าว อ้าวอยู่ทำไม นั่นเห็นไหม ม้ามันรู้เลยว่าคนที่อยู่ข้างหลังของมันเป็นโจรนะครับมองหน้าเลยครับเฮ้ยไปสิ
วิ่งไปสิเจ้าม้าวิ่งไป
รู้ด้วยว่าเป็นมงกุฎอยู่ในนี้นะครับ
ไม่ ไม่ คุณนะไม่หยุดสิเอาของฉันมาเอาคืนมา
โอ้โห สบายใจสบายใจ แหมมันยอดจริงเลย ดูมันแกล้งมันเอ้า หมาฉลาดจริงๆครับดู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  ดูครับดู โอ้โห ตายแล้วไม่รู้เปล่าเลย หาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้วโอ้โห เป็นได้อย่างกับหมาเลยนะ ได้ขี่ด้วย มาแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆม้าตัวนี้ โอ้โห เจอลูกแล้ว แหม โกรธมาก โจร โดนจมูกพอดีเลย สังเกตดูหน้ามา ไปแล้วอย่างกับหมาเลย มีอำพรางตัวด้วยอำพรางตัวแหมอำพรางตัวเก่งมากเลย โน่นจบพอดี ให้สามเณรทุกรูปวิเคราะห์สิครับม้าเป็นยังไงครับ ม้าฉลาดเป็นม้าที่ฝึกดีแล้วฝึก เขาฝึกด้วยวิธีการฝึกม้าที่ดี สามเณรทุกรูปเช่นเดียวกัน สามเณรมาบวชนี่มาบวชเพื่ออะไรครับ เพื่อบุญกุศลเพื่ออะไรอีก เพื่อฝึกนิสัย ฝึกความเป็นคน ฝึกความเป็นสามเณร สามเณรอายุเท่าไหร่ นะเขาเรียกถ้า ว่าสามเณรไปเป็นเด็กทั่วไปเป็นนักเรียนเขาเรียกเยาวชนใช่ไหมครับ ใช่ไหม สามเณร เขาเรียกอะไร ตอนที่เราเป็นนักเรียนเขาเรียกอะไรครับ อ้าวพูดพร้อมกันเรียกว่าเยาว
ไปนั่งเป็นแถว นั่ง
ชน เยาวะมันมาจากภาษาบาลีเยาวะแปลว่า ชายหนุ่มหรือว่า อ่อนครับ เยาแปลว่าชายหนุ่มหรือว่าอ่อน ชนแปลว่าปัญญาหรือว่าบุคคล
เน้น แถวอยู่ตรงไหน
เวลามารวมกันแปลเป็นภาษาไทยว่า
นั่งแถวเดี๋ยวเขาจะปล่อยให้นอนแล้ว ไปนั่งแถวเงียบๆตั้งใจฟังเดี๋ยวเขาจะนอนปล่อยให้นอนแล้ว
อะไรฮะ ปัญญาอ่อน เยาวชนมารวมกันแปลว่า ถ้าเป็นภาษาบาลีอยู่แล้วก็เยาวชน